สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะยำกุ้งแห้งค่ะ เป็นยำกุ้งแห้งเลิศรสของพี่การนะคะ เราก็จัดการซอยหอมแดงของเราก่อนเลยค่ะ พี่การจะใช้หอมแดงวันนี้ใช้หอมแดงเป็นหอมแดงไทยนะคะ ซอยสักหนึ่งถ้วยก็ประมาณ ห้าหก หัวนะคะ แล้วก็ขิงค่ะ ขิงอ่อนซอย ขิงสดๆนะคะ ทานสมุนไพรดีและมีประโยชน์จัดเลยค่ะเพื่อนๆ ซอยได้หนึ่งถ้วยนะคะ กุ้งแห้งพี่การก็แช่น้ำไว้หนึ่งรอบเสร็จแล้วพี่การก็จะมาลวกอีกทีนะคะ จะได้นิ่มๆ อันนี้เป็นกุ้งแห้งไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ไซส์จัมโบ้เลยค่ะ เดี๋ยวพอลวกเสร็จสับเรียบร้อยพี่การก็จะเอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในชามที่เราจะยำ ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยำของเรานะคะ ว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างที่จะไปทำน้ำยำกุ้งแห้งนะคะพี่การก็ได้หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเรายำก็ใช้เวลายำไม่นานนะคะ อันนี้นะคะกุ้งแห้งลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ ตัวโตๆเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็เป็นพริกขี้หนูหั่นนะคะ ซอยหนาๆนิดนึงค่ะ ก็ประมาณสักสิบเม็ดนะคะ หอมแดงค่ะ ห้าหกหัวซอยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปขิงอ่อนค่ะ หนึ่งถ้วยน้อยๆนะคะ จัดเลยค่ะ แล้วก็เป็นหอมใหญ่ซอยนะคะ หนึ่งหัวค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นน้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเวลาเรายำเราก็ชิมก่อนนะคะ สามารถเพิ่มได้ค่ะ น้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะนาวสดนะคะ สามช้อนโต๊ะ จัดไปเลยค่ะ แซ่บๆ อืม ผักชีไว้แต่งหน้านะคะ สักหนึ่งต้นนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็เอาชามมาจัดการยำเลยค่ะ เอาน้ำปลาใส่นะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำมะนาวค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็คนค่ะ ทัพพีคนนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลาย พอน้ำตาลละลายได้ที่เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่กุ้งแห้งลงไปเพื่อที่จะให้น้ำยำเขาเข้าเนื้อตัวกุ้งแห้งค่ะ เพราะตอนนี้กุ้งแห้งเขาก็ยังอุ่นๆอยู่เพราะว่าพี่การเพิ่งเอาออกมาจากเตานะ เดี๋ยวให้นี้ให้น้ำตาลละลายก่อน พี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆอร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ เราก็ลองชิมน้ำยำของเรานะคะว่าเค็มหวานเปรี้ยวได้ที่ไหม ถ้าโอเคแล้วเราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปเลยค่ะ อันนี้เราใส่กุ้งแห้งลงไปก่อนเพื่อที่ว่าเขาจะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็น้ำยำก็จะได้ซึมเข้าไปในตัวกุ้งแห้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอได้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่พริกลงไปนะคะพริกขี้หนูที่เราซอยไว้เมื่อครู่ค่ะ วันนี้พี่การจะใช้เผ็ดไม่ค่อยมากนะคะ ทานกับข้าวต้ม ตามด้วยนะคะหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็ขิงซอยนะคะใส่ไปเลยค่ะเอาไว้แต่งหน้านิดหน่อย ก็หอมใหญ่ซอยนะคะ วันนี้ยำสดๆค่ะไม่ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ไม่ใส่ชูรสด้วยนะคะวันนี้ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะให้น้ำยำเขาซึมเข้าตัวกุ้งแห้งนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆน่าทานไหมคะกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้โหสุดๆเอาจานมาเลยค่ะนะคะเสร็จสับเรียบร้อยก็ตักกุ้งแห้งยำใส่จาน ตักข้าวต้มรอได้เลยค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราใส่จานแล้วเราก็โรยด้วย ผักชีนะคะที่เราซอยไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะจะได้ดูน่าทาน เมนูอร่อยๆง่ายๆจัดเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าจะให้เด็กๆทานเราก็ลดพริกลงได้นะคะ ก็จะหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยค่ะ วันนี้นะคะข้าวต้มหนึ่งถ้วยไม่พอแน่นอนค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยก็โรยด้วยผักชีตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งแห้งยำรสแซ่บของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ